พิจารณาสีได้ยังเป็น ไอ้ขาวที่เดินไป แต่ได้ที่มา 12 สิงหา
สวัสดีลูก สวัสดีนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
สวัสดีลูก
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
สวัสดีนะครับทุกคน
ทั้งหมดกี่คนเนี่ยลำกระทงมา ฮะ25 คน
กราบเท้าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านต้องรีบรับประทานนะครับ
25 คนคนละ 20 เท่าไหร่
เพราะว่าจะต้องมอบทุนตรงนี้นะต้องใช้สถานที่ตรงนี้
ครับ 25คน
ถ้าเธอปล่อยมือฉันเธอจะพบแต่ความอ้างว้าง ขอให้จับมือกัน ขอให้จับมือกันแล้วไปด้วยกัน แปลให้เรียบร้อย มีอะไรโชว์อีกไหมอาจารย์ ไม่มีแล้วใช่ไหม7 ปีเตรียมได้2 ชุด
มีเดี๋ยวน้องจะร้องเพลงอีกคนหนึ่งพี่น้องอ้วนๆนะครับ
ใครอ่ะ
ดาวอ้วนๆเสื้อขาวนะครับ
น้องเหรอ
ครับ
อ๋อนี่มัน The Golden Song นี่ ประกวดมาแล้วนี่ซีซั่นแรกเลย ตกรอบครับ หนึ่งซองเป็นซองสีชมพู นะครับ ก็หนูนาก็ มอบให้ด้วยให้หนึ่งซองแล้วอีกประมาณ800กว่าท่านที่จะรับ ค่าขนมคนละ200เดี๋ยวก็จะอีกชุดหนึ่งและก็รับอุปกรณ์การ
แล้วก็ คุณน้องทัพทิมอัญญลินนะครับ น้องทัพทิมอัญญลินมากๆนะครับที่เป็นแม่งานให้พวกเราจากโครงการบ้านสุขสุดท้าย2มาโดยตลอดนะครับ วันไหนที่น้องกับคุณแม่หายไปนะครับเงินบริจาค
อ่า เราได้คู่กันนะ ลูกเอาสองซองเลยลูกต้องสองซองนะ ต้องสองซองนะ ต้องสองซองเลยนะลูก อ่า
แล้วก็
นี่
ขอบคุณจาก
พิเศษแท้ๆ
จุดทวีวัฒนานะครับจุดทวีวัฒนา นำโดยวัฒนา01 02 03 มากันหมดนะฮะขอบคุณมากๆที่ได้มาช่วยตั้งแต่เมื่อวานนะฮะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะครับแล้วเมื่อก่อนที่เราจะเข้ากันมานะครับมีจุดเดียวจุดทวี ขนของลงขนของลง ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการมีน้ำใจช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ก็ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา for my eyes โอ้โอ้โอ้ หัวใจของฉันนั้นไม่มีใคร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ บอกว่า หัวใจ แค่เพียงฝากไว้ก็เอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ได้ เห็นหน้า ฉันนับหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักฝาก หัวใจ ฝากไว้ก็เอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ได้ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอได้เบอร์โทรโอ้ อ้าวเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ ว่าไง ท่านกำลังเข้าสู่ บริการ เอ้าเอ้าเอ้า ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา อยากจะเห็นเธอแล้วเห็นดีแค่ไหน เห็นหน้า หัวใจของเธอ แลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย เออ เอาต่อเลยต่อเลย
ก็เนี่ยฮะก็รับอย่างเงี้ยจากคนที่เขามีนะครับเราก็พอมีแล้วเราก็ไม่ลืมนะครับเราไม่ลืมที่เรามาจากไหนเราไม่ลืมพระคุณที่ใครเคยมอบให้กับเรานะครับเราไม่ลืมพระคุณแต่ใคร เราไปทำอะไรให้ใครเราไม่เคย จำได้เลยนะครับว่าเราทำให้ใครบ้างแต่ใครทำให้เราเนี่ย เราไม่เคยลืมนะครับอย่าคบคนพาลอย่าจามตอนกินข้าว
สวัสดีลูกสวัสดีนะครับ
เอาตัวแตก
สวัสดีค่ะ
อย่าเอาดีเข้าตัวอย่าเอาชั่วให้คนอื่นอย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบอย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้อย่าใส่ร้ายคนดีอย่ากล่าววจีมุสาอย่านินทาพระเจ้าอย่าขานเขาเมื่อมีทุกข์อย่าสุขจนลืมตัวอย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์พาชนอย่าลืมตนเมื่อมั่งมีนะครับ
อย่าลืมทานยา
อันนี้เราพูดถึงสัจธรรมนะครับใน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมีอย่างคุณบินอย่างพี่ไทยนี่นะครับเมื่อก่อนนี่มาจากศูนย์เลยนะครับมาจาก เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เราจะต้องมีการปลูกฝังนะครับสิ่งที่ดีๆให้กับพวกเขา
อีกซองอีกอันหนึ่งลูก
นะครับ ผู้ใหญ่ในวันนี้คือคนแก่ในวันหน้า พร้อมที่จะถูกทอดทิ้ง
นั่นแหละลูกไปเลยลูก
คนแก่ในวันนี้
ไปได้แล้วลูกไปเลยไป
คือผีในวันหน้า
มีอีกซองหนึ่งลูก
ดีนะครับที่อากาศเย็นสบายนะครับก่อนเรามาเนี่ยฝนตกลงมาแล้วทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็โอเคอากาศจะร่มรื่น เฮ้ยโอ้โหนี่เล่นคนเลย ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่เลี้ยงใครเนี่ยเลี้ยงเด็กหรือเลี้ยงฝรั่ง น้องๆเดี๋ยวเราจะมีไอศครีมแนะครับมาแล้วในเครื่องบิน แต่งตัวก็บ่แม่นสำอางคอยบ่มีสตางค์จับใจสายจอยชุดทำงานเด็กมานั่นแหละทุกน้องผู้ชมผู้ควรผู้เขาวอนคอยยังบ่อ่อนสอนและคอยมันยังจน ที่มีใครมาสนใจเรา ผู้มาทำเราต้องจำทนเจ็บด้วยใจจนจนมอบเพื่อคนรักจริง มีรถเก๋งขี่ก็เขาขี่ดีดอกคอยคนบ้านนอกสิบอกกล้าแหกจริง คอยจึงต้องเคยดูอยู่นิ่ง จนที่สิไม่สูสีกับใคร สร้างเกิดอยู่แดนอิสานอดีตชาติที่เขาดูถูกแค่ จากไปไกลหากินต่างแดนออกมาไปแสนยามต้องพรากผ่านมา กันในตอนไป เหมือนนกไพรไร้พงพนา ไม่ได้จากใคร ไม่จากลา ไม่ได้ทำงานไม่มา ใจละอายมองไม้คือโอละเท คิดถึงแม่ ไปเท ตกใจน้อยคือเรือทะเล ที่แม่ทะเลร้องน้ำแรงแรง แม่โอ้ไทยนา จงเป็นตำราเป็นลูกแข็งแกร่ง ลูกขอคู่ของป่า ไปเถิดนา ขอเป็นข้าแรง ทะเล เขาทำไม่แต่งเหลือคนใจแข็ง ที่คอยเลี้ยง ก็ทำไม่เป็นแต่ใจไม่เป็น ตาเป็น มีเมียสักวัน พาคนงาม นี้
<laughs> ที่โรงเรียนบ้านบ้องตี้นะครับ ตำบลบ้องตี้ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี 27 พฤษภาคม 2568 ดึงลุงไว้ดึงเสื้อลุงไว้ลูกดึงเสื้อลุงไว้เลย ดึงเสื้อลุงไว้ คนอยู่นี่นะ แจกของไม่ดูกำลังเด็ก <laughs> โอ้ย ก็ดีหน่อย <laughs> กลับได้อะลูกโอ้ยเก่งมากเลย เก่งมากเลย ลูกช่วยกันไป ร่วมกตัญญูเขาแจกไม่ได้ดูกำลังเด็ก <laughs> ดูดิ เอา ช่วยกันลูก4 คน เอาไป ช่วยกัน <laughs> สวัสดีลูกไหวไหมลูกมันถือไหวใช่ไหมคะเก่งมากเลยลูก นี่ดูแต่ละคน ร่วมกตัญญูเขา <laughs> ส่งความสุขให้เด็กๆนะ เอากลับไปบ้านลูก คนมีของกลับบ้านกันนะครับวันนี้ กำลังหาวิธีอยู่ ตั้งใจเรียนกันนะลูก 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 ตั้งใจเรียนกันนะครับ